せーの。でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。
อ้อนใช่ไหมครับ อ้อนใช่ไหมอ๋อ หนูอ้อนใช่ไหมครับ หืม อ้อนใช่ไหมครับตัวเล็ก อืม แซมมี่อ้อนครับ หืม อะไรนะครับ ง่วงแล้วเหรอครับ โอ้ยเหม่งเปียก เหม่งเปียก นอนนะครับ เฮ้ยจับพุงก็ไม่ได้ ขอจับพุงหน่อยเดะ ขอจับพุงหน่อยเดะ ขอจับพุงหน่อยสิครับ เร็วๆครับ ขอจับพุงหน่อยครับ ขอจับพุงหน่อยครับอืมพุง พุงมันออก
でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。そうそんなんじゃやだねえ、そんなんじゃまだ、心は進化するよ、もっともっと。